I-KIT 1. ใช้ช้อนมาตรฐานตักตัวอย่างเกลือ ตักให้พอดีเต็มขอบช้อน ซึ่งจะได้เกลือปริมาณ 0.1 กรัม ถ้าตัวอย่างเป็นเกลือเม็ดละเอียดให้ตักเกลือให้พอดีขอบช้อนและปาดส่วนที่เหลือทิ้ง ถ้าเป็นเกลือเม็ดฟูให้อัดเกลือในช้อนให้แน่นพอดีขอบช้อนและปาดส่วนที่เหลือทิ้ง ถ้าเป็นเกลือเม็ดใหญ่ให้เลือกเกลือเม็ดที่มีน้ำหนัก 0.1 กรัม ขนาดประมาณเม็ดถั่วเขียว จึงสามารถตรวจสอบโดยวิธีนี้ได้ หากเกลือมีขนาดเม็ดใหญ่กว่านี้จะไม่เหมาะต่อการวิเคราะห์ด้วย I-KIT ไม่ควรบดเม็ดเกลือก่อนการวิเคราะห์ เพราะจะทำให้ค่าที่ได้คลาดเคลื่อนเนื่องจากไอโอดีนจะเคลือบอยู่ที่ผิวนอกของเม็ดเกลือเท่านั้น 2. เทเกลือลงบนแผ่นพลาสติกที่มาพร้อมกับชุดทดสอบ 3. เขย่าขวดน้ำยาและหยดน้ำยา 3 หยดลงบนเกลือ 4. ผสมน้ำยาและเกลือให้เข้ากัน โดยใช้ปลายช้อนคนและแผ่ให้เป็นวงเท่ากับขนาดเท่าเหรียญบาท หรือเส้นรอบวงของฝาขวดน้ำยา 5. สังเกตสีที่เกิดขึ้นเทียบกับแผ่น